สวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยพวกผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาตาม สูตร เลขเด็ดของอาจารย์กอนะครับ ซึ่งเมื่องวดที่แล้วสูตรนี้ที่ คำนวณนะครับก็ได้ สี่ห้า ตรงๆนะครับ ก็ ดีใจครับ สมาชิกเพื่อนๆนะครับที่มาติดตามอาจารย์กอนะครับมาครับเพื่อนๆ นี่นะครับเริ่มจาก เก้าเจ็ดสอง ก่อนนะครับ นี่นะครับไล่ตามสูตรมานะครับ ซึ่งสูตรที่หนึ่งนั้น เราจะ ได้เป็นแนวขวางนะครับ ขวางเฉียงขึ้นบนนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ที่ หนึ่ง นี่นะครับก็จะได้ที่หนึ่งแปดสองนะครับใน ชุดแรกนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาตาม อีกสูตรหนึ่งนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่สูตรที่สองสูตรที่สองก็ จะได้ตามนี้ครับ นี่นะครับก็จะเป็น หก สี่ เก้านะครับของสูตรที่สองที่ คำนวณตามอาจารย์ได้นะครับ แล้วเราก็มาตาม สูตรที่สามกันครับ นี่นะครับ สูตรนี้ก็ จะได้ตามนี้นะครับ จะได้ที่หนึ่งหกนะครับ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับก็เลขเด็ด อาจารย์กอนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์กอนะครับ ก็พอเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ท่านใดที่ชอบเลขเด็ดของอาจารย์ จะติดตามก็ได้นะครับ ไม่ ติดตามจะปล่อยผ่านก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็แค่พอเป็น แนวทางให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อย่างไรก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และเลขเด็ดของอาจารย์กอนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์กอนะครับ ที่ให้มานะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณครับ